ทิศทางเฮลิคอปเตอร์จะเข้ามาทางนี้ครับผม เพราะว่าย้อนย้อนทางลมครับก็จะมาลงตรงนี้พอดีประตูจะเปิดทางด้านโน้นครับพอจังหวะพอถึงปุ๊บเนี่ยนัดเขาก็จะ เอ่อนัดเอาเลยเอาลองซ้อม เหมือนกับทิศทางนี้เป็นเราก็แปลกนะ เนี่ยจริง แล้วก็จะยกตัวมาทางด้านนี้ เราจะคิดว่าจะ ลงเลย ต้องเข้าทางนี้ ยังไงมาทางนี้แน่นอนเลย เขาก็พยายามจะไม่เบ้ลง ครับ มองแปดนะครับ ประมาณแปดโมงครึ่ง
ที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ทางศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรสได้ซ้อมการปฏิบัติทางอากาศในภารกิจสายการแพทย์โดยสมมุติสถานการณ์โดยการส่งกลับผู้บาดเจ็บฉุกเฉินโดยหน่วยแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด จะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินเบื้องต้นเตรียมพร้อมในภารกิจเร่งด่วนและได้ติดตั้งเครื่องมือแพทย์บนเฮลิคอปเตอร์สำหรับประยุกต์ใช้ในภารกิจเฮลิคอปเตอร์พยาบาลได้ภายใน ห้า นาทีและจะส่งผู้บาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าภายใน สิบห้า นาที
พร้อมพร้อมไหมครับพร้อมพร้อมไปพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมครับไป
เลยครับ
ที่โทรมา รับคนไข้ต่อไปหน่อย หมอแกล้งตรวจหน่อยตรวจคนไข้นิดนึง
เป็นไงบ้างครับ
อ่า
ไหวนะชูสองนิ้วซิ
ครับเดี๋ยวห้องผ่าตัดนะครับ
ห้องผ่าตัดเลยครับ